ดีค่ะ ป้าบอกว่าเปลี่ยนหลังคาใหม่ 80 บาทเองนะคะ
ลุงจิมขับ
อ๋อ ลุงจิมเป็นคนขับรถนะคะ
อาหารให้ช่างด้วย
โอ้โห มีอาหารมาให้ช่างด้วยนะคะ อ๋อ
คอยขับรถมาเนี่ยว่าเพราะว่า
นี่ไงนี่ไง ช่วยยก ช่วยยกนะคะ
เขาเรียกอะไรอ่ะ
ป้านะคะ
ปลามา 3 ห่อนะคะ
ช่องของไก่ไม่มีอะไรนะคะ เอาปลาร้าน
เปิดประตูนี่เหรอคะ
หมดยังลุงจิม
ยังสามหม้อ นี่นะคะ น้องน้ำมนต์ก็จะนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ยกมาแล้วนะคะ สามหม้อ สามหม้อใหญ่ๆ
อีกหม้อหนึ่งอ่ะ
กำลังยกมาค่ะ คิดว่าลุงจิมขัดอะไรข้างหลัง ตกใจหมดเลย
เอาไว้
ขาตั้งกล้อง
เอาไว้ตู้ไหนดี เอาจะให้หมาขึ้นไหม เอาไว้ตรงไหนดี
ไว้ตรงไหน
อะไรป้า
เอาไว้ตรงข้างนอกเลยเนาะ
ดี
ป้าอะไรนะ
หม้อปลาหม้อปลา
หม้อปลาหม้อปลา
เอาไว้นี่ก่อนถ้าคนจะกินก็เอาให้
เอาแล้วเอาไป
แม่ไม่ไปอยู่
ฮะ
ไม่ไปอ่ะ
ครับ แม่ไปให้เลยอ่ะ
โอ้นี่นะคะปลานึ่งสามหม้อนะคะสามหม้อใหญ่ๆนะคะ
ไหนขอดูซิต้นฮัก
ครับครับเดี๋ยวคนข้างในเขากินแล้วโอ้ยไม่ใช่แล้ว
คอสวยเลยเนี่ย
นี่นะครับ
นี่นะคะ เข้าไปข้างในแล้วนะคะ สามหม้อนะคะสามหม้อใหญ่ๆนะคะ
ไปนอนได้แล้ว
นี่นะคะ พอลุงมานะคะ ก็คึกคักกันเลยนะคะ ถ้าลุงไม่มาก็เงียบอยู่นะคะ เงียบอยู่บ้านใครบ้านมันนะคะ พอลุงมานะคะโอ้โห ก็ต่างคนก็ต่างดีใจกันนะคะ มาต้อนรับลุงนะคะ
ไม่เห็นลุงเข้าบ้านแล้วเหรอ
ลุงเข้าบ้านแล้วค่ะ
ลุงไปซื้อของเหรอคะแม่ดา
ไป เปลี่ยนทรงผมใหม่หล่อมาเชียว
โอ้ แม่ดาเห็นเหรอ
ไม่ได้เห็นแต่เห็นแวบหนึ่งวิ่งไปเอากล้องมาไม่ทันค่ะ
เหรอ
ค่ะวิ่งไปเอา
ลุงเปลี่ยนทรงผมใหม่
เปลี่ยนทรงผมใหม่หล่อเชียว
พี่หมอนเห็นไหม พี่หมอนเห็นลุงไหม
ตัดผมใหม่เหรอ
จ้าเปลี่ยนหลังคาใหม่
อ๋อ
อะไรฮะ
เอาลุงจิมก็ไปเปลี่ยนทรงผมเหมือนกัน
ตรง อะไรวะ
เอานี่อ่านกันเนี่ย
ดูลุงพลก็ดูลุงจิม
พี่พอบอะไรนะ
ไม่รู้
นี่นะคะลุงจิมเป็นคนขับ
แต่ว่าผบมลเนี่ย
รถพาไปนะคะ
ลุงจิมก็ตัดมาด้วยเหรอ
ลุงจิมก็ตัด
ลุงจิมไม่ตัด
ลุงมนจะกลับแล้วเนี่ย
ท็อปอะไรวะ
ลุงจิมไม่ตัดนะคะ
ท็อป เข้าไปดูในคลิปลุงไป
เข้าไปดูในคลิปลุง
นั่นว่าแล้ว
เขามีชื่อทรงผม
ไม่ได้ตั้งใจจริงๆมันมีชื่อ
เขามีชื่อทรงผมเฉพาะ
ผบมล
ผบ
อ่า
ลอลิงเนอร์
มร
ครับ
ผบมล
ครับ
ผู้บัญชาการเมียและลูก
เมียและลูก
อ๋อผู้บัญชาการเมียและลูก
ชื่ออะไร
แต่ถ้าใครอยากเห็น
ชื่อทรงผมเพื่อนนั่น
ทรงผมชัดๆต้องไปดูที่ไหน
ผู้
ทำไม
ไปดู
บัญชาการ
ลุงจิมไม่
ที่ช่อง
เมียและลูก
ตัดทรงส
มนโอมนั่นแหละ
มนโอม
ว
ครับลุงพลป้าแตนน่ะเพิ่นลงไปแล้ว
อ๋อ
ของผมน่ะลงกับลงไม่ทัน
กลับมาแล้วนะคะลุงเข้าบ้านแล้วลุงง่วงนอนจัดนะคะ
เขาง่วงนอน
อ๋อ
ตาแดงเข้าไปนอนพักผ่อน
หาวตลอด
อ้าวเหรอ
ก่อนนะคะ
กินราคาใหม่ง่วงเลยเขาจะหลับตั้งแต่อยู่ร้าน
ลุงก็ออกมานะคะ ค่ะก็เลยรีบเข้า
อะไรร้านตัดผมแล้วนะ
บ้านนะคะ
อ๋อแล้ว
ค่ะ
ร้านอะไรที่ว่ายูทูบเบอร์เราไปตัดน่ะ
ดันๆนะคะ 1,500 ไลค์นะคะ 1,500 ไลค์นะคะ
ร้านอะไร
ที่เตางอยเลยพี่
ให้ถึง 500 ท่านด้วยนะคะเพื่อ
เตางอย
อ๋อผมจำได้ผมตัดร้านนั้นแหละ
เปิดระบบการมองเห็นนะคะ
เขาบอกว่าเจ้าก็ไป
แต่จำชื่อไม่ได้
เป็นผู้หญิงป่ะกระเทยป่ะ
ไม่
ลุงกลับมาแล้วค่ะกลับมาแล้ว
อะไร
ลุงกลับมาแล้วนะคะเข้าบ้านไปแล้วนะคะ
นะคะ ค่ะเข้าบ้านแล้วนะคะดันๆ 500ท่านนะคะ
ขอนอนพักสักงีบนะคะ เพราะว่าลุงก็ทำงานทั้งวันทั้งคืนนะคะ
ชงสว
ตรงอะไรวะ
ยังไม่ทันลงนะคะลุงง่วงนอนนะคะ
คุณสิริอ้อนนะคะสวัสดีนะคะ
ลุงมาถึงแล้วก็
ค่ะดันจ้านะคะคุณกนิกานะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
นอนนะคะ
เอากล้องค่อยเป็นอะไรเนี่ยสรุปแล้ว
กล้องเจ้าเป็นอะไร
มันมัว
นี่นะคะช่างก็ทำงานนะคะ ลุงป้าก็ซื้อ ปลาซื้ออะไรนะคะกับข้าวมาให้ช่างนะคะ3 หม้อใหญ่ๆนะคะ สวัสดีนะคะทั้ง15ท่านนะคะ
ค่ะถ้าของพี่จิมอ่ะ ของพี่จิมอ่ะลองทรงกลาง ค่ะ ของพี่จิมลองทรงกลางอันนี้ลองทรงสูง
รอนะรอ รอแต่ว่ากลัว
หล่อเหมือนนัก
ไหนดูหน่อยค่ะ
ไม่กล้าเข้าบ้าน
เลย
รอค่ะ
บอกว่าเหมือนนักฟุตบอลเลย
เห็นแป๊บเดียวนะคะวิ่ง
เหมือนนักฟุตบอลเนาะ
เหมือน
ไปเอาโทรศัพท์แล้วมาไม่ทันเลยลุงเข้าบ้านเลยลุงง่วงมาก
เหรอ
มันนักฟุตบอลเลยอ่ะ
เกือบจะเป็นทรงนักเรียนแล้วสูงกว่า
อ๋อแล้วลุงจิมทำไมไม่หล่อบ้างล่ะ
สูงกว่ารอดออีก
โอ้ยเพิ่นเสียเวลาเพิ่น ถามป้าน่ะ
อ๋อ
มีช่างคนเดียวเหรอ
ชื่อทรงอะไรเนี่ยไปสัมภาษณ์เพิ่นเลย
แม่มีช่างคนเดียวเหรอตัด
ค่ะ
คนเดียว
อ๋อถ้าตัดก็ต้องรอคิวอีก
รอคิวประมาณตัดใช้เวลาประมาณ40 นาที
โอเคเนาะพี่สมรลองทรงสูงเนาะ
ใช่ค่ะ
ลองทรงสูงมากเลยนะคะ
มันมีชื่อเยอะผมจะมาบอก
อ๋อเดี๋ยวจะมาบอกอีกรอบนึง
มันมีชื่ออยู่นะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมด้วยกันค่ะ
เดี๋ยวจะมาบอกอีกรอบนึง
ลองทรง
ผมคุย
ก็ต้อง
สูงก็สูงกว่าของพี่จิมนะคะ
กับช่างอยู่
บอกเลยค่ะอยากทราบตอนนี้นะคะ
สูงกว่าของพี่จิมลงไปอีกนะคะ ของพี่จิมเนี่ยอยู่ประมาณรองทรงกลาง
อันนี้ลูกตัดให้แล้วอันนี้
อันนี้ลูกตัดให้บอก
โอ้
โอ้
ค่ะ
ตัดให้เหรอคะ
ตัดให้
โอ้ก็ถือว่าดีค่ะไม่ต้องไปจ่ายค่าร้านเขาอีกนะ
ค่ะ
ก็ออกมาแล้วนะคะหนู ตามป้าเหรอลุง อะไรนะ
ป้าจะเอารถออก มาจ้ะ
ก็สายลูก
จ้า ป้าจะเอารถออกนะคะ เราก็หาที่หลบแดดนะคะเพราะว่าแดดมันร้อนนะคะ ป้าจะไปไหนคะนี่ ป้าเอารถออกจะไปไหน
มาได้ค่ะ
ฉลองวันเกิดฉลองรถใหม่ก่อนอื่นเย็นนี้ฉลอง
แดดร้อนเลย แดดร้อนจริงๆนะคะ
ค่ะเขาเดินมาให้เอง
ไปแล้วนะคะ บ๊อบสั้น ป้าไปเอาแกงหน่อไม้นะคะ แกงหน่อไม้ร้อนๆนะคะ สวัสดีค่ะคุณหนิง ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ